HistoryHunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง
สวัสดีครับตาวัฒไทยครับ และนี่คือ ArtHisTalk คอนเทนต์ที่จะนำเอาข่าวสารหรือประเด็นที่น่าสนใจในวงการโบราณคดีมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับข่าวที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนกับเหตุการณ์การถล่มลงมาของเจดีย์วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งล่าสุดมีอัปเดตที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันได้เลยครับ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา พระธาตุเจดีย์ของวัดศรีสุพรรณ ถนนช่างหล่อ ตำบลหายยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ถล่มลงมาแทบทั้งองค์ คงเหลือเพียงบางส่วน เที่ยงติดกับฐานและตั้งอยู่ได้เท่านั้น โดยเจดีย์องค์นี้ก่อนจะถล่มลงมา ก็ปรากฏรอยร้าวมาก่อนแล้ว ประกอบกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เจดีย์องค์นี้ถล่มลงมาในที่สุด แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ มีเพียงรั้วและพื้นอาคารเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนสาเหตุที่เจดีย์องค์นี้ถล่มลงมานั้น นายเทิดศักดิ์ เย็นจุระ ผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน สำนักศิลปากรที่ เจ็ด จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า สาเหตุของการพังทลายก็มาจากการสร้างครอบเจดีย์องค์เก่า ทำให้ความชื้นภายในเจดีย์องค์เก่าไม่สามารถระเหยออกมาได้ เพราะมีการทาสีทองทับเหมือนกับเป็นฟิล์มครอบความชื้นในเจดีย์ เมื่อน้ำซึมเข้าบริเวณรอยร้าวของเจดีย์เข้าไปสะสมนานเข้าจึงเกิดวิบัติและถล่มลงมาดังกล่าว ซึ่งการสร้างครอบทับนี้พบในโบราณสถานในเชียงใหม่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยหลังจากการถล่มลงมาของเจดีย์ได้มีการนำยอดเจดีย์ที่ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงมา พร้อมกับพบวัตถุจากซากเจดีย์จำนวนหนึ่ง ซึ่งพบทั้งจากบริเวณฐาน ส่วนกลาง และยอดเจดีย์ มีทั้งพระพุทธรูป เจดีย์จำลอง และอัญมณีต่างๆ โดยของที่พบนั้นมีทั้งของโบราณจากภายในองค์เจดีย์และของใหม่ที่นำมาบรรจุในตอนที่มีการก่อครอบ นอกจากนี้ยังพบจารึกลานเงินภายในเจดีย์จำลอง ร่วมกับพระพุทธรูปทำจากแก้ว เม็ดพระธาตุ และเม็ดหินแก้ว ซึ่งยังต้องรอการปริวัติกันต่อไป สำหรับวัดศรีสุพรรณแห่งนี้เป็นวัดโบราณ สร้างขึ้นในสมัยของพระเมืองแก้วหรือพญาแก้ว ปรากฏหลักฐานการสร้างในจารึกวัดศรีสุพรรณหรือจารึกชมยี่สิบห้า ซึ่งกล่าวถึงการสร้างวัดศรีสุพรรณโดยเจ้าเมืองพิงเชียงใหม่ และพระราชมารดามหาเทวีเจ้า เพื่อถวายแด่พระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ เมื่อเดือนแปด โหราออก สิบเอ็ด ค่ำ วันพุธไทยเต่าสัน ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสอง โดยมีชื่อเมื่อแรกสร้างว่าศรีสุพรรณอาราม พร้อมกันนั้นยังได้นิมนต์มหาเถรยานรัตนะจากวัดหมื่นล้านมาเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้ด้วย ในจารึกหลักเดียวกันยังให้รายละเอียดการสร้างอาคารต่างๆภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นมหาวิหาร อุโบสถ รวมถึงการสร้างเจดีย์องค์ที่ถล่มลงมาด้วย โดยรายละเอียดการสร้างเจดีย์ที่กล่าวถึงในจารึกนั้นระบุว่า ถัดนั้นในปีดับเปล้าเดือนวิสาขะ ไทยว่าเดือนหก โหราออกสองค่ำ วันพุธไทยรวงไส้ ยามกลองงาย ก่อมหาเจดีย์ ถาปนาสาริกธาตุพระพุทธเจ้าแล ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบแปด ดังนั้นอายุของเจดีย์องค์นี้จึงอยู่ที่ราว ห้าร้อยสิบเก้า ปีโดยประมาณ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องราวการถล่มลงมาของเจดีย์วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข้อความในจารึกลานเงิน รวมไปถึงแผนการในอนาคตของวัดศรีสุพรรณว่าจะมีการสร้างเจดีย์องค์ใหม่ ทดแทนเจดีย์องค์เดิมหรือไม่ หรือจะมีแผนการอย่างไรต่อไป ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าฟังใน YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคอนเทนต์ใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถรับฟังได้ทั้งใน Spotify Google Podcast Apple Podcast Pocket Cast Anchor หรืออีกหลายช่องทางรับฟัง podcast เพียงแค่พิมพ์คำว่า HistoryHunt หรือ ArtHisTalk ก็ได้นะครับ และฝากเพจ Facebook ด้วย ชื่อเดียวกันเลย HistoryHunt ไปกดไลค์กด Follow ด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไร มีข้อแลกเปลี่ยนอะไร มีข้อติชมอะไร สามารถคอมเมนต์ได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ยังคงคอยตามอ่านอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ